สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับสำหรับเครื่องนะครับในการดึงจอของ iPhone นะครับ ดึงจอขึ้นนะครับ สำหรับ iPhone 12 นะครับขึ้นไปนะครับ
อยู่ที่นั้นเลย
หรือว่า 11 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของเครื่องตัวนี้กันนะครับ
มันต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะมันเย็นมาก
เครื่องตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็จะ
ก็ตามงบลูกค้าก็ได้ค่ะพี่ก็ลอง
เสียบสายที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับ
ดูให้ลองดู
ไม่ต้องห่วงนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ มีฟิวส์นะครับในการตัดไฟอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ถ้ามีการช็อตจากปลั๊กไฟด้านนอกนะครับ
ทำตามงบเขาก็ได้ค่ะถ้าเขารู้สึกว่า
ฟิวส์ตัวนี้จะขาดนะครับ
เสียงมันจะไม่รั่วแต่ว่า เราไม่ได้แจ้งเขาไว้ก่อนไงว่ามีแท้มีเทียมอะไร
เสียบสายนะครับ เสียบสายเข้าไปนะครับ
ไม่ค่ะไม่ อันนี้ไม่ค่อย รุ่นนี้กัน แต่ก็ลองดูค่ะเผื่อได้ไม่เป็นไร ลองได้
จากนั้นนะครับ
ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้อง
ก็ มาหมุนมานะครับทำการนะครับ เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ให้เป็นสีแดงด้านหลังนะครับ
อืมก็ยังดีกว่า
โอเคนะครับ
เป็นมันเทียมเกิน
รอสัญญาณนะครับ จะดังประมาณติดหนึ่งนะครับ ด้านหน้าจะมีสัญลักษณ์ไฟโชว์นะครับ
ได้
สัญลักษณ์ไฟโชว์อันนี้ ตัวนี้คือ ความร้อนจากด้านบนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ความร้อนจากด้านบนคือตัวนี้นะครับ คืออยู่ด้านหน้า ความร้อนจากด้านล่างคืออยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ ให้ทำการกดเซตก่อนนะครับ เซตตัวนี้นะครับ เซตตัวนี้เลยนะครับตั้งเป็นถ้าช้าหน่อยก็80ถ้าเร็วหน่อยก็100นะครับ ด้านบนตั้งประมาณสัก ผมแนะนำว่าตั้งเป็น80นะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะครับ ให้ตั้งเป็นสักประมาณ100นะครับ ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันนะครับ
เคยผ่านแอร์เข้ามาว่าหนาว
เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาเหล็กตัวนี้ออกก่อน เหล็กนะครับตัวนี้นะครับ จะมีอยู่2ชิ้นด้วยกัน แล้วแต่ใครถนัดนะครับ2ชิ้นด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาใส่นะครับในด้านบนได้ไหมครับ เวลาใส่จะเป็น
คล้ายๆกันหรือเปล่า
ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้เนื่องจากว่าเวลาเราวางไปนะครับ
ไม่น่าใช่นะคะไม่จำไม่ได้ว่าจะเป็นตัว
มันจะติดกล้องถ้าเราใส่ทั้ง 2 ตัวจะติดกล้องนะครับ
ใช่นอกจากว่าจะเป็นไขลานอย่างเดียวหรือแค่เข้า
มันจะไม่ มันจะไปติดกล้องเราแบบนี้นะครับ มันจะวางไม่ได้แบบนี้นะครับ
เท้าขามันเป็นทางนั้นบ่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเราใส่เต็มปุ๊บเนี่ยมันจะดันแล้วกล้องมันสูงมันจะไม่สนิทนะฮะให้แนะนำให้เอาออกแล้วก็วางเฉพาะตัวนี้ไปนะครับ
เอาทั้งคู่
หรือ
ใช่
ถ้าอยากให้ความร้อนน้อยหน่อยนะครับ ร้อนหน่อยถ้าเอาเฉพาะตูดด้านหลังเนี่ยก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับ ใส่ตัวเล็กไปนะครับ แต่ว่าจะให้ควบคุมไปเลยก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เดี๋ยวเอาน็อตตูดออกก่อนนะครับน็อตตูดนะฮะ
ไม่ใช่หรอเราเก็บตังค์อยู่นะ
โอเคน็อตตูด เอาน็อตตูดออกก่อนนะครับหมุนน็อตตูดตัวนี้ออกก่อน อันนี้เป็น iPhone 15 Pro นะครับ iPhone 15 Pro เวลาใช้งานนะครับ เอาน็อตตูดออกปั๊บนะครับ วางเครื่องลงไปนะครับ วางเครื่องลงไปแล้วเอามาให้สนิทกับตัวด้านหลังแบบนี้ ด้านขอบด้านหลังแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ถ้าเราตั้งไว้แล้วปกติแล้วไม่ต้องยุ่งนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ จากนั้นเวลาปรับนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้มันจะมาดันนะครับ ตัวขาวๆนะครับ มันจะดันขาวๆตัวนี้นะครับแบบนี้ อันนี้มาด้านซ้ายมือ ออกนะครับ ดัน คลายนะครับคลายเครื่องนะครับยึดเครื่องนะครับ กดฝั่งขวานะครับ ตัวนี้สีขาวมันจะวิ่งมาเห็นไหมฮะ มันจะวิ่งมาดันเครื่องเราไว้พอดีนะครับ มันจะวิ่งมาดันเครื่องเราก็จับดูมันแน่นละ พอแน่นแล้วก็พอแล้วนะครับ พอแล้วปั๊บนะครับ ดันตัวนี้ด้านบนลงมานะครับ ตัวนี้ด้านบนลงมาปั๊บ พอดันลงมาปั๊บนะครับ ก็ให้กดตัวนี้นะครับ ตัวดูดนะฮะตัวดูดที่ตัวเครื่องนะครับ จะเป็นปุ่มอยู่นะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานนะครับ ตัวก็จะทำการดูดนะครับ พอดูดเสร็จปั๊บนะครับ เวลายกนะครับ ก็หมุนตัวนี้นะครับ ใส่น้ำยานะครับ ใส่น้ำยาลงไปก่อนนะครับ ใส่น้ำยาลงไปนะครับ ใส่น้ำยาลงไปก่อนนะครับ iPhone 15 ขอบมันจะเอียงนิดนึง มันจะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ น้ำยานะครับ แต่ก็ใส่ได้นะฮะ เราก็แตะดูเครื่องนะครับ จับดูเครื่องว่า ตัวเครื่องนั้นร้อนหรือยังนะครับ ร้อนหรือยังนะฮะ เนี่ยแตะดูว่าตัวเครื่องนั้นร้อนหรือยัง ถ้าในลักษณะนี้นะครับมันจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง เนื่องจากว่า มันจะไม่ทำให้ เราเสี่ยงเรื่องอาการจอเป็นเส้นนะครับ แต่ว่าเราคอยดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ความร้อนกำลังวิ่งขึ้นนะครับ วิ่งขึ้นไปที่จุดที่เราตั้งไว้นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบน 80 นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือตัวนี้ 100 นะครับ 100 นะครับ 100 องศานะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆตึงๆดูนะครับ ตึงๆดูนะครับ ด้านบนได้ที่แล้วนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะดีดขึ้นมาเห็นไหมครับด้านข้างเองมาดูด้านข้างนี้เห็นไหมครับ ด้านข้างเห็นไหมครับ
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
ด้านข้างนะครับ มันกระพริบนิดนึงนะเห็นไหมครับ มันก็จะดีดขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ มา เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองเราต้องการให้มันดันขึ้นมาแค่นี้เองนะฮะ ดันขึ้นมาแค่นี้เอง ให้แม่บ้านทำก็ยังได้นะครับ ถ้าใช้เครื่องนี้นะครับ
พอแล้วพอก็ขายแล้ว
นี่เอาขึ้นมาแค่นี้พอนะครับ อย่าขึ้นมาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแพรจอจะขาดนะครับ โอเค ปิดปั๊บนะเรียบร้อยนะครับ ดันขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ คลายนะครับ คลายตัวเครื่องออก แบบนี้นะครับ ง่ายไหมครับ ให้ผู้หญิงทำก็ได้นะครับ วางไว้นะครับ วางไว้ก่อนแล้วก็ค่อยทำนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ